กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของสาวสวยวัย สิบแปด ปี ชื่อว่าน้องแป้ง น้องแป้งเรียนอยู่ที่โรงเรียนการอาชีพแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ด้วยความที่แป้งเป็นผู้หญิงที่สวย หุ่นห้างเธอก็ดี จึงทำให้บรรดาเพื่อนผู้ชายในโรงเรียน ต่างผูกจิตสมัครรักใคร่ในตัวของแป้งเยอะแยะมากมาย หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือเต้ย ชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกัน เต้ยเป็นหนุ่มหล่อเจ้าชู้ เกิดในฐานะที่ร่ำรวย เขาได้ท้าทายกับเพื่อน ถ้าหากว่าใครจีบแป้งติด และสามารถได้ทำอะไรอย่างว่ากับแป้ง ก็จะเท่ากับว่าฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายชนะ นี่เต้ย ว่าไงวะไอ้จก มึงอ่ะกล้ารับคำท้ากูหรือเปล่า คำท้าเรื่องอะไรอ่ะ ก็จีบน้องแป้งยังไงเล่า น้องแป้งสาวสวย ห้องสองอ่ะ มึงเอาหรือเปล่า มึงมีอะไรเดิมพันวะจก ก็ถ้าเกิดว่าใครชนะ อีกฝ่ายก็จะต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ และก็จะต้องเป็นลูกน้องอีกฝ่ายตลอดไปอ่ะ มึงกล้าหรือเปล่า เฮ้ย นี่มึงกล้าท้าทายกูเฉยหรือว่าจก กูอยากจะได้ผู้หญิงคนไหนกูก็เอาเงินหว่านเอาเงินซื้อ ผู้หญิงทุกคนในโรงเรียนเนี่ย ฮะ ถ้าหากว่ากูสนใจใครแล้วแล้วก็ไม่มีสักครั้งเว้ยที่กูจะพลาด อืม มึงมั่นใจตัวเองเกินไปหรือเปล่าเต้ย ไม่มั่นใจหรอกน่าจก แต่ของมันแน่อยู่แล้ว น้องแป้งอ่ะ เธอเกิดในฐานะที่ยากจน ดูสิ เสื้อผ้าเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวก็เก่าคล่ำคล้า ของประดับประดาก็ไม่มี เครื่องสำอาง กูเห็นบางวันยังขอยืมเพื่อนผู้หญิงใช้อยู่เลย เอาของพวกเนี้ยมาล่อตาล่อใจ ไม่นานเดี๋ยวกูก็ต้องได้เชยชมร่างกายของหล่อน มึงเชื่อหรือเปล่าหรือว่าจก เอ้ย ถ้าอย่างนั้นมึงก็ต้องแข่งกับกูสิ ถ้าเกิดว่าใครชนะ อีกฝ่ายจะได้เป็นเจ้านาย ส่วนอีกฝ่ายที่แพ้ก็จะต้องเป็นเบี้ยล่าง พาไปกินข้าวกินปลาดูหนังฟังเพลง ถ้าหากว่ากูแพ้มึงอ่ะ กูจะไม่อิดออดเลยนะเว้ย ได้ ไอ้จก นี่มึงท้าทายกูเองนะ อืม กูท้ามึง ไอ้เต้ย ไอ้รูปหล่อ กูอยากจะลองดูว่ากูจะสู้มึงได้หรือเปล่า งั้นก็ลองดูจกเพื่อนรัก และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไอ้เต้ยก็ได้ตามจีบแป้ง และด้วยความที่ไอ้เต้ยเป็นรุ่นพี่ปีสุดท้าย บรรดารุ่นน้องหรือรุ่นราวคราวเดียวกัน ก็ต่างเกรงอกเกรงใจไอ้เต้ย โดยไอ้เต้ยเป็นหัวโจกประจำโรงเรียน และยังมีเงินทองเยอะแยะมากมายเอามาบำรุงบำเรอเพื่อนอีกด้วย เออ สวัสดีครับ แป้ง อ้าวเต้ย เป็นไงมาไงอ่ะ มีอะไรให้แป้งช่วยหรือเปล่า ก็อืม เนี่ยพอดีว่าเต้ยอ่ะได้ตั๋วหนังมาสองใบอ่ะไม่รู้ว่าจะดูกับใครก็เลยมาชวนแป้งอ่ะ เอ้าแล้วแฟนเต้ยอ่ะหญิงที่อยู่ห้องสี่อ่ะไปไหนซะแล้วล่ะ โถแป้งอย่าพูดแบบนี้สิเต้ยอุตส่าห์มาคุยกับแป้งหญิงอ่ะเขามีแฟนใหม่ไปแล้ว แป้งพูดแบบเนี้ยเต้ยเสียใจเหลือเกินอ่ะ เอ้าเลิกกันซะแล้วเหรอจ๊ะ ใช่เขาอ่ะมีผู้ชายคนอื่นปล่อยให้เต้ยต้องเสียอกเสียใจ เฮ้อตั๋วหนังคู่เนี้ยเต้ยทีแรกก็จะเอาไว้ดูกับเขานั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาก็เผลอใจให้ผู้ชายคนอื่นซะแล้วอ่ะ แป้ง แป้งให้เกียรติไปดูเป็นเพื่อนเต้ยหน่อยนะ ก็ได้ถ้าอย่างนั้นเลิกเรียนแล้วว่าไปดูด้วยกันก็ได้จ้า จ้ะถ้าอย่างนั้นหลังเลิกเรียนน่ะเดี๋ยวเต้ยอ่ะจะรับไปดูหนังด้วยกันนะจ๊ะ จ้าเต้ย หลังจากนั้นหลังเลิกเรียนไอ้เต้ยก็ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจสุดหรูเดินทางไปดูหนังเรื่องดังกล่าวที่ห้างดังแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวหลังจากที่ดูหนังเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยไอ้เต้ยก็พาแป้งไปส่งที่บ้าน ไอ้เต้ยเห็นว่าบ้านของแป้งเป็นบ้านที่เก่าคล่ำคล้าฐานะของแป้งก็คงจะยากจนอย่างที่มันคิดเอาไว้ ไอ้เต้ยมีความคิดสุดแสนชั่วร้ายอยากจะรวบหัวรวบหางแป้งให้ได้มันตัดสินใจว่าจะเอาเงินทองทรัพย์สินของมีค่า เอามายั่วตายั่วใจแป้งและสุดท้ายแป้งก็จะต้องตกอยู่ในความสุขสบายที่มันมอบให้และท้ายที่สุดก็ต้องตกเป็นของไอ้เต้ยไปโดยปริยาย และจากวันนั้นเป็นต้นมาไอ้เต้ยก็เที่ยวไปรับไปส่งแป้งทุกๆวัน แป้งก็เริ่มใจอ่อนเข้าและท้ายที่สุดก็ถึงวันที่ไอ้เต้ยจะได้เผด็จศึกแป้ง วันนั้นหลังเลิกเรียนไอ้เต้ยก็ขับรถมอเตอร์ไซค์หวังจะไปส่งแป้งที่บ้านแต่ก่อนจะถึงบ้านแป้ง ไอ้เต้ยก็ได้พาแป้งแวะเข้าไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง เวลานั้นฝนตกพอดีโดยที่ไอ้เต้ยให้เหตุผลแป้งไปว่า โอ้อะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็ฝนตก เออแป้งแป้งเชื่อใจเต้ยหรือเปล่าเชื่อใจเรื่องอะไรอะเต้ย คือว่าเราหาที่หลบฝนกันก่อนดีกว่านะ จะหลบที่ไหนอะที่เนี่ยเราไม่รู้จักใครเลยอะจะหลบที่ไหนดีเหรอคะเต้ย เอาอย่างนี้เออตรงนั้นน่ะมีรีสอร์ทอยู่เดี๋ยวเต้ยพาไปหลบที่รีสอร์ทก็แล้วกัน มันจะดีเหรอจ๊ะเต้ยเข้ารีสอร์ทน่ะ เราสองคนเพิ่งคบหาดูใจกันไม่นานนี้เองอะ ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะแป้งตกเป็นของเต้ยและแป้งจะเอาหน้าไว้ที่ไหนอะ โถเอ้ยแป้งมันมาถึงขนาดนี้แล้วอะ แป้งต้องเชื่อใจเต้ยนะ แป้งก็รู้นี่ว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน แต่เต้ยก็ให้เกียรติแป้งตลอดมา อย่าว่าแต่ทำเรื่องที่ไม่ดีกับแป้งเลย จะจับมือแป้งสักครั้งเต้ยยังไม่เคยเลย ถ้าอย่างนั้นแป้งก็เชื่อใจเต้ย ไปหลบก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นไอ้เต้ยก็ได้พาแป้งเข้าไปหลบอยู่ในรีสอร์ทแห่งนั้น หลังจากที่เข้าไปในห้องเป็นที่เรียบร้อย อุ๊ย เต้ยทำอะไรอ่ะ ไหนบอกว่าจะไม่ทำอะไรแป้งยังไงล่ะคะ โธ่แป้งมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ เต้ยอดใจไม่ไหวจริงๆ แป้งเป็นของเต้ยเถอะนะ เป็นได้ยังไงอ่ะ ไม่ได้หรอก ถ้าเกิดว่าแป้งเป็นของเต้ยไปแล้วอ่ะ แล้วเต้ยทิ้งแป้งอ่ะ แป้งจะทำยังไงอ่ะ โธ่เอ้ยแป้ง เต้ยอย่าสัญญาว่าเต้ยจะรักแป้งคนเดียว เอาอะไรมาสัญญา มีอะไรที่นอกเหนือจากคำพูดเป็นหลักฐานได้บ้างหรือเปล่าวะเต้ย เอาอย่างนี้ เงินทองเงินเก็บที่ธนาคารเต้ยมีเยอะแยะมากมาย ถึงแม้ว่าเต้ยจะอายุเพียงแค่สิบแปด แต่พ่อแม่ที่อยู่อเมริกาของเต้ยอ่ะ ก็ส่งเงินทุกเดือนเอามาให้ใช้ เยอะแยะมากมายก่ายกอง อยากรู้หรือเปล่า ว่าจำนวนมันเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ล่ะคะเต้ย ก็ประมาณสองล้านอ่ะ อุ๊ย เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าหากว่าแป้งอยากให้เต้ยอ่ะ โอนเข้าบัญชีแป้ง เพื่อเป็นหลักประกัน ว่าเต้ยรักแป้งจริงๆอ่ะ เต้ยทำได้หรือเปล่าอ่ะ ทำได้สิ เดี๋ยวเต้ยอ่ะจะจัดการให้เลยก็แล้วกันนะจ๊ะแป้ง มันโอนได้เหรอทีเดียวสองล้านน่ะ เดี๋ยวค่อยๆโอนไปเรื่อยๆ หลายๆวันก็ได้ เอาเป็นว่า วันเนี้ยเต้ยขอชื่นใจแป้งก่อนก็แล้วกัน ไม่ได้ แป้งอ่ะให้เต้ยไม่ได้หรอก แต่ถ้าเต้ยอ่ะโอนเงินครบให้แป้งแล้วเมื่อไหร่แป้งถึงจะยอม ได้ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ไปที่ธนาคาร เดี๋ยวเต้ยจะเบิกเงินทั้งหมดที่เต้ยมี แล้วก็ใส่เข้าบัญชีแป้ง เอาหรือเปล่าล่ะ ได้แต่ว่าแป้งอยากเปิดบัญชีใหม่อ่ะ ได้หรือเปล่าเต้ย ได้ ถ้าอย่างนั้นวันเนี้ยขอกอดขอหอมให้ชื่นใจก่อนก็แล้วกัน ได้จ้ะเต้ย แต่ว่าได้เท่านั้นนะ แป้งให้มากกว่านี้ไม่ได้ จนกว่าเต้ยจะมอบเงินสองล้าน เพื่อเป็นพยานรักของเราสองคนซะก่อน แป้งถึงจะยอมนะจ๊ะ ได้ ถ้าอย่างนั้นเต้ยโอเค หลังจากนั้นช่วงสายของวันต่อมา ด้วยความที่ไอ้เต้ยมันอยากได้แป้งมาก มันหวังเอาไว้ว่า หากมอบเงินสองล้านให้แป้งแล้วเมื่อไหร่ แป้งจะต้องกลายเป็นของมัน หลังจากนั้นมันค่อยจะหาวิธีเอาเงินสองล้านของมันกลับคืนมา และหลังจากที่ไอ้เต้ยเบิกเงินจากบัญชีจำนวนสองล้านบาทหมดสิ้นเป็นที่เรียบร้อย มันก็ได้ให้แป้งเปิดบัญชีใหม่ แป้งดีอกดีใจเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เธอจึงมอบร่างกายของเธอให้กับไอ้เต้ย และท้ายที่สุด ไอ้เต้ยก็สามารถทำอะไรอย่างว่ากับแป้งได้สำเร็จ และหลังจากที่แป้งได้เงินจำนวนสองล้านไปที่เรียบร้อย แป้งก็เดินทางกลับบ้าน แม่จะแม่ ดูสิจ๊ะ แป้งได้เงินมาเท่าไหร่อ่ะ อะไรลูกได้มาเท่าไหร่อะแป้ง แม่รู้หรือเปล่า ต่อไปเนี้ยเราจะสบายกันแล้วนะจ๊ะ แม่จะไม่ต้องไปเก็บผักเก็บหญ้าไปขายที่ตลาด เราสองคนแม่ลูกจะไม่ต้องอดมื้อกินมื้ออีกแล้วนะจ๊ะแม่ อ๋อมีเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอลูก นี่จ้ะแม่ แป้งเพิ่งเปิดบัญชีมาสองล้านบาท เมื่อตอนสายนี่เองอะ โอ้ยเงินเยอะแยะมากมายผู้ชายหน้าโง่หรือเปล่าที่ให้มาลูก ใช่จ้ะแม่ ผู้ชายหน้าโง่ให้แป้งมา ต่อไปนี้เราจะสบายกันแล้วนะจ๊ะ เออลูกแม่ดีใจเหลือเกิน ครอบครัวของแป้งเป็นครอบครัวที่ยากจนครับ แม่กับแป้งต้องกระเสือกกระสนทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้เงินตรา เพื่อให้ได้มาหล่อเลี้ยงชีวิตของคนทั้งคู่ และเงินสองล้านนี่เองกระมัง ที่มันจะสามารถสร้างชีวิตใหม่ให้กับสองแม่ลูกนี้ได้ และแล้วหลังจากที่ไอ้เต้ย มันได้ทำอะไรอย่างว่ากับแป้งเป็นที่เรียบร้อย มันก็วางแผนที่จะนำเงินสองล้านบาทกลับคืนมาเป็นของตัวเอง ไอ้เต้ยวางแผนพาแป้งไปเที่ยวที่ต่างจังหวัด แป้งก็ยินยอมพร้อมใจแต่โดยดี และเมื่อมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวดังกล่าว ไอ้เต้ยก็เปิดรีสอร์ทอีกเช่นเดิม มันได้บรรเลงเพลงรักเข้าใส่เรือนร่างของน้องแป้ง ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหนำใจ นี่แป้ง เต้ยมีความสุขเหลือเกินน่ะ แป้งรู้หรือเปล่าว่าเต้ยรักแป้งมากเลยนะ จริงหรือเปล่าจ๊ะเต้ย ก็ใช่สิ เนี่ยเราสองคนใกล้จะเรียนจบแล้ว เต้ยคิดว่าจะสร้างบ้านให้แป้งสักสิบล้านน่ะ จริงหรือเปล่าวะเต้ย จริง แต่ว่าแป้งอ่ะต้องโอนเงินสองล้านกลับมาให้เต้ยก่อนนะ เต้ยถึงจะมีหลักทรัพย์ เอาให้พ่อกับแม่เต้ยดู แล้วจะให้พ่อกับแม่โอนเงินมาให้เต้ยอีกแปดล้านเพื่อสร้างบ้าน และหลังจากที่สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เต้ยอ่ะก็จะโอนที่โอนทางโอนบ้านหลังนั้น เอาให้แป้งยังไงล่ะจ๊ะ และทันทีที่ไอ้เต้ยพูดจบ แป้งก็รู้ได้ทันทีว่า ไอ้เต้ยมันเล่นไม่ซื่อซะแล้ว มันต้องการจะเอาเงินสองล้านบาทของมันกลับคืนไป แป้งก็ยิ้มร่าเริงแซงทำทีว่าเธอไม่รู้เรื่องรู้ราว แต่แท้ที่จริงแป้งก็รู้เต็มหัวใจ แต่ก็แกล้งทำใจดีสู้เสือ และในค่ำคืนนั้นเอง แป้งก็ได้ตัดสินใจทำอะไรกับไอ้เต้ยลงไป และค่ำคืนนั้นก็เป็นค่ำคืนสุดท้ายในชีวิตของไอ้เต้ย หลังจากตอนเช้าไอ้เต้ยก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ใช่แล้วครับท่านผู้ฟัง ไอ้เต้ยมันนอนหลับตายไปนั่นเอง ส่วนสาเหตุการตายแพทย์ก็ได้ชันสูตรว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลว ดังนั้นเงินสองล้านบาทนั้นจึงตกเป็นของแป้งไปโดยปริยาย หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านพ้นไปจนแป้งได้เรียนจบชั้นปวส และก็ได้เข้าทำงานที่บริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร และที่นั่นเขาได้รู้จักกับผู้จัดการฝ่ายการตลาดเขามีชื่อว่าคุณก้องภพ คุณก้องภพเป็นหนุ่มหล่อฐานะดีเขาเกิดมาหลงไหลได้ปลื้มแป้งแล้วก็ทำการจีบแป้งอยู่เนิ่นนานหลายเดือนเลยทีเดียว และแล้วเมื่อวันเวลาผ่านไปแป้งก็เกิดตกหลุมรักคุณก้องขึ้นมา แป้งเราคบหาดูใจกันตั้งเนิ่นนานหลายเดือนแล้วว่ะ ทำไมแป้งถึงไม่พาผมไปเที่ยวที่บ้านเลย แป้งอ่ะอยู่กับแม่เพียงแค่สองคน ฐานะของเรายากจนค่ะคุณก้องภพ ไม่อยากให้คุณก้องภพไปที่บ้านเลยอ่ะเกรงกลัวว่าจะรังเกียจแป้งและท้ายที่สุดความรักของเราก็คงจะจบลงค่ะ ไม่เป็นไรครับแป้งถึงแม้ว่าแป้งอ่ะจะลำบากลำบนเกิดในฐานะที่ยากจนยังไงผมก็ไม่สนใจ ผมรักแป้งที่หัวใจครับ พาผมไปที่บ้านเถอะนะครับ ถ้าเกิดว่าแม่ลำบากผมก็จะช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพอจะทำได้ นะครับแป้ง ก้องภพก็พูดไปอย่างนั้นเองครับท่านผู้ฟังความรักที่เขามีต่อแป้งมันเป็นเพียงแค่เปลือกเท่านั้นเอง จริงๆแล้วก้องภพเขามีเมียอยู่แล้วและเขาก็หวังเพียงแค่เรือนร่างของแป้งก็เพียงเท่านั้นเอง และในที่สุดแป้งก็พาก้องภพไปที่บ้านของเขา ก้องภพหลังจากที่เห็นสภาพบ้านเรือนของแป้ง ก็คิดได้ทันทีว่าจะเอาทรัพย์สินของมีค่ามาล่อตาล่อใจแป้งหากแม้ว่าเจ้าหล่อนตกร่องป่องชิ้นเป็นของเขาเมื่อไหร่ก้องภพก็จะตัดสินใจเฉดหัวแป้งทิ้งไปในที่สุด และแล้ววันนั้นก็มาถึง เออแป้งวันเนี้ยเราไปเที่ยวกันที่ต่างจังหวัดดีหรือเปล่าไปชะอำไหมที่นั่นนะบรรยากาศดีๆผมไปบ่อยๆรับรองเลยว่าเราสองคนจะมีความสุขกันที่นั่นนะจ๊ะแป้ง จริงหรือเปล่าคะคุณก้องภพ จริงจ้ะไปนะรับรองว่าแป้งจะมีความสุขที่สุดเลยล่ะ ค่ะคุณก้องภพ หลังจากนั้นเสาร์อาทิตย์ต่อมาไอ้ก้องภพก็ได้พาแป้งไปเที่ยวยังที่ดังกล่าวแต่พอไปถึงรีสอร์ทไอ้ก้องภพก็รวบหัวรวบหางแป้งทันที อุ๊ย ก้องภพทำอะไรแป้งคะเนี่ย เออแป้ง แหม่ผมไม่ไหวแล้วอะความรักที่ผมมีต่อแป้งอะมันเอ่อล้นมากมายเหลือเกินอะ แป้งแป้งเป็นของผมเถอะนะ ผมสัญญาว่าถ้าเกิดว่าผมได้แป้งแล้วอะ ผมจะรักแป้งให้มากที่สุดจะไม่ทอดทิ้งแป้งเลยครับ จริงหรือเปล่าคะก้องภพ จริงครับแป้ง แล้วก้องภพอ่ะจะมีอะไรเป็นหลักฐานยืนยันจะมีอะไรเป็นเครื่องรับประกันล่ะคะว่าที่ก้องภพพูดเป็นความจริง ก้องภพจะดูแลแป้งได้ดีหรือเปล่าอ่ะ ดีสิครับ ผมรับประกัน เอาอย่างนี้ รถเบนซ์สปอร์ตเปิดประทุนที่เราขับมา ผมจะยกให้แป้งนะครับ อุ๊ย ราคาคงจะแพงน่าดู ราคาประมาณไหนคะเนี่ย ถ้าซื้อเงินสดก็ประมาณหกล้านเจ็ดล้านน่ะ ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ย แป้งเอาไปขาย ราคาก็ไม่น่าจะต่ำกว่าห้าล้านนะครับ ถ้าอย่างนั้น คุณก้องภพต้องสัญญา ว่าคุณก้องภพอ่ะจะรักแป้งคนเดียวนะคะ ครับแป้ง ผมสัญญา และในที่สุดโดยคำมั่นสัญญาที่ก้องภพมอบให้แป้ง แป้งจึงได้เผลอตัวเผลอใจให้กับก้องภพ และเขาทั้งคู่ก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากัน และหลังจากที่เสร็จกิจเป็นที่เรียบร้อย เช้าวันจันทร์ก้องภพก็ได้โอนมอบรถสปอร์ตคู่ใจให้กับแป้ง แป้งดีใจมากที่ได้รับของกำนัลที่มีมูลค่าสูงขนาดนี้จากก้องภพ วันเวลาก็ได้ผ่านพ้นไป ก้องภพกับแป้งก็ยังคงลักลอบได้เสียกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองข้าวของมีค่า ของเหล่านั้นเยอะแยะมากมายเหลือเกิน ที่ก้องภพซื้อมาบำรุงบำเรอให้กับแป้ง จนต่อมาเมียของก้องภพก็เริ่มระแคะระคายเรื่องราวของเขากับแป้ง และก็จับได้ในท้ายที่สุด เมียของก้องภพได้ให้คำขาดว่าทรัพย์สมบัติข้าวของมีค่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ก้องภพมอบให้แป้งจะต้องเอากลับคืนมา หากแม้ว่าไม่ได้กลับมา เธอก็จะฟ้องหย่ากับก้องภพและในที่สุดก้องภพก็จะไม่เหลืออะไร ด้วยความหวาดกลัวว่าตัวเองจะหมดเนื้อหมดตัว ก้องภพจึงได้วางแผนเพื่อเอาทรัพย์สินข้าวของมีค่าคืนจากแป้ง ทั้งคู่ได้นัดกันไปเที่ยวที่ชายหาดจังหวัดระยอง ก้องภพตัดสินใจว่าจะให้ที่นี่ได้เป็นที่สิ้นสุดความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแป้ง และหลังจากที่ก้องภพทำอะไรอย่างว่ากับแป้งเสร็จเป็นครั้งแรก เขาก็ได้พูดกับแป้งมาตรงๆ แป้ง เมียผมจับได้แล้วอะว่าผมกับแป้งมีอะไรกัน เธอยื่นคำขาดว่าให้ผมอะเอาทรัพย์สินมีค่าทุกสิ่งทุกอย่างคืนจากแป้ง ถ้าหากว่าผมเอากลับมาไม่ได้ เธอก็จะฟ้องหย่ากับผม และสุดท้ายผมก็จะไม่เหลืออะไร แป้ง แป้งคืนให้ผมเถอะนะ ถือว่าผมขอร้อง โธ่ก้องภพ ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเรา ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าก้องภพอยากจะได้คืน แป้งก็จะคืนให้ แล้วเราสองคนต้องเลิกกันหรือเปล่าคะ ก็ต้องเลิกกันน่ะ ผมต้องกลับไปอยู่กับเมียผม ผมมาทำผิดพลาดมาเยอะแล้ว เออแป้งให้อภัยผมด้วยนะครับ ก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้น วันเนี้ยเราจะอยู่กันเป็นวันสุดท้าย วันเนี้ยเราจะมีความสุขกันให้มากที่สุดนะคะก้องภพ ครับแป้ง และในที่สุดเมื่อค่ำคืนแห่งความสุขคืนนั้นได้ผ่านพ้นไป ก้องภพเขาก็ไม่ฟื้นกลับมาอีกเลย จนถึงตอนเช้าก็ปรากฏว่าก้องภพก็ได้ตายไปแล้ว ตายไปเช่นเดียวกับไอ้เต้ยโดยอาการหัวใจล้มเหลวนั่นเอง และหลังจากนั้นเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไป มีผู้ชายเยอะแยะมากมายเข้ามาในชีวิตของแป้ง แต่ละคนฐานะดีๆทั้งนั้น แป้งเธอก็เริ่มมีฐานะที่ดีขึ้นจากผู้ชายเหล่านั้นด้วย แต่ผู้ชายที่เข้ามายุ่งเกี่ยวในชีวิตของแป้งทุกคนก็ตายไปในที่สุดเช่นเดียวกัน ไม่มีใครเหลือรอดกลับมาเลย จนเมื่อวันหนึ่งแป้งก็ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าต๋องครับ ต๋องคนนี้ไม่ใช่คนดิบคนดีอะไร ออกจะสไตล์ bad boy bad boy นิดๆ สักยันต์เต็มตัวดูดบุหรี่ควันท่วม แถมได้ข่าวว่าชอบยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก แต่หลังจากที่ต๋องได้เจอกับแป้ง ความคิดของเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ต๋องมีอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อยู่ที่ปากซอยหน้าบ้านของแป้งนั่นเอง บ่อยครั้งที่ไอ้ต๋องได้เจอกับแป้ง อยากจะเข้าไปพูดคุย อยากจะทำความรู้จัก แต่ไอ้ต๋องมันก็ไม่กล้า เพราะว่าแป้งเธอสวยเหลือเกิน และฐานะทางด้านอาชีพการงานของแป้งก็ถือว่าไม่ธรรมดา รถราที่แป้งขับขี่ก็แสนจะหรูหรา บ้านที่แป้งสร้างใหม่ก็เป็นราคาหลายสิบล้านบาท ไอ้ต๋องรู้ตัวว่าตัวเองไม่สามารถจะสู้แป้งได้เลยไม่ว่าทางใด มันจึงได้เจียมเนื้อเจียมตัวนั่นเอง แต่ท่านผู้ฟังครับ แทนที่ไอ้ต๋องจะเป็นฝ่ายรุกไล่จีบแป้งก่อนกลับไม่ใช่อย่างนั้น รู้สึกว่าไอ้ต๋องคนนี้จะตรงสเปคแป้งมาก แป้งครั้งแรกที่เห็นไอ้ต๋องก็เกิดมีความรักใคร่ชอบพอไอ้ต๋องเช่นเดียวกัน เพียงแต่ไอ้ต๋องไม่รู้ตัว และเมื่อเวลามันเนิ่นนานผ่านไป แป้งก็มั่นใจแล้วว่า หากว่าเธอไม่ลุกไล่จีบไอ้ต๋องก่อน เธอก็คงจะไม่สามารถครอบครองหัวใจของไอ้ต๋องได้ แป้งจึงได้ทำการเปิดฉากจีบไอ้ต๋อง สวัสดีค่ะพี่ พี่ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ที่ปากซอยเหรอคะ เออ ใช่ครับน้อง พี่ชื่อต๋อง แล้วน้องชื่ออะไรครับ หนูชื่อแป้งค่ะ แหมชื่อแป้ง จริงๆแล้วพี่แกล้งถามนะครับ พี่รู้ตั้งนานแล้วว่าน้องชื่อแป้งอ่ะอืม ทำไมอะพี่ต๋อง ทั้งๆที่รู้ว่าหนูชื่อแป้ง แต่ทำไมต้องแกล้งถามล่ะคะ ก็พี่ไม่มีอะไรจะพูดจะคุยกับแป้งนี่ครับ พี่อายอ่ะ พี่มีอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ส่วนแป้งอ่ะ ขับรถเบนซ์สุดหรู เป็นรถสปอร์ตสองประตูซะด้วยอ่ะ พี่อ่ะชอบรถรุ่นนี้เหลือเกิน เป็นรถในฝันเลยนะครับ อ๋อ รถรุ่นเนี้ย เพื่อนเก่าของแป้งเขามอบไว้ให้ บ้านแป้งก็สวยอ่ะ และยินข่าวว่าสร้างหมดตั้งหลายสิบล้าน บ้านพี่ยังเช่าเขาอยู่อ่ะ พี่ไม่รู้ว่าจะสรรหาคำพูดไหนมาพูดกับแป้งได้เลยอ่ะ พี่ต๋อง พี่ต๋องเนี่ย รู้สึกว่าจะขี้อายเหลือเกินนะคะ ก็พี่เป็นคนขี้อายนี่ครับ หล่อแต่ว่าขี้อายนะครับ อุ๊ย พูดตลกเหลือเกินนะพี่ต๋อง แหมไหนๆก็รู้จักกันแล้วว่าพี่อยากจะขอเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ติดต่อแป้งได้บ้างหรือเปล่าครับ ได้สิคะนี่ค่ะเบอร์โทรของแป้งว่างเมื่อไหร่ก็โทรมานะคะพี่ต๋อง ครับแป้ง และหลังจากวันนั้นน้องแป้งก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ไอ้ต๋องจะโทรหาเธอ และในเย็นของวันหนึ่งไอ้ต๋องก็ตัดสินใจโทรหาแป้งนัดกันจะไปเที่ยวข้างนอกไปกินข้าวนอกบ้านแป้งดีใจเหลือเกินไม่นึกไม่ฝันว่าชายในฝันจะโทรมาหาเธอได้เร็วขนาดนี้วันนั้นแป้งแต่งตัวสวยมากไอ้ป๋องก็ขับรถมารับที่บ้าน เออแป้งครับวันนี้ไม่นั่งรถเก๋งแป้งได้ไหม ทำไมครับพี่ต๋อง เดทของเราวันแรกอ่ะอยากจะให้นั่งท้ายรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างของพี่ แป้งยินดีหรือเปล่าครับ ค่ะพี่ต๋อง หลังจากนั้นน้องแป้งคนสวยสุดเซ็กซี่ก็ได้นั่งท้ายรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างของไอ้ต๋อง ดูแล้วแป้งมีความสุขมากครับท่านผู้ฟัง ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าความสุขของแป้งจะมาในรูปแบบของไอ้ต๋อง ไอ้ต๋องก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าไอ้ต๋องจะไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่แต่ต๋องก็รักแป้งด้วยน้ำใสไมตรีที่ดีรักแป้งด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่เคยคิดจะล่วงเกินไม่เคยคิดจะหาเศษหาเลยแป้งเลย และจากวันนั้นเป็นต้นมาความรักของแป้งกับไอ้ต๋องมันก็เริ่มสุกงอมจนถึงขณะนี้ไอ้ต๋องก็ไม่เคยทำอะไรอย่างว่ากับแป้งเลยสักครั้งเดียวจนแป้งรู้สึกสงสัยถ้าหากเป็นผู้ชายคนอื่นก็คงจะงาบเธอไปแล้ว แป้งจึงได้เอ่ยปากถามไอ้ต๋อง พี่ต๋องคะเราคบหาดูใจกันมาตั้งเนิ่นนานแล้วว่าแป้งอยากจะถามพี่ต๋องอะไรสักอย่างอะ อะไรครับน้องแป้งแป้งอยากจะถามอะไรพี่อะถามมาเลยครับ คือว่า มีผู้ชายเยอะแยะมากมายเลยครับพี่ต๋องที่เข้ามาในชีวิตแป้งอะแป้งยอมรับนะคะมีผู้ชายหลายคนที่ผ่านมาในชีวิตแป้งและแป้งกับเขาก็มีอะไรกัน แต่ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนเลยที่เหมือนพี่ต๋องอะ ทำไมแป้งถึงกล้าเอาเรื่องแบบนี้มาเล่าพี่ฟังล่ะครับ ก็เพราะว่าแป้งเชื่อยังไงล่ะคะว่าพี่ต๋องอะรักแป้งด้วยใจจริง และอดีตที่ผ่านมาของแป้งพี่ต๋องก็ต้องรับได้ใช่หรือเปล่าคะ ใช่ครับแป้งไม่ว่าแป้งจะเคยเป็นใครจะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวลพี่ต๋องคือคนของแป้งครับอุ๊ยพูดจาดูดีเหลือเกินนะคะพี่ต๋อง ก็ใช่นะสิครับแป้ง พี่ต๋องแป้งถามหน่อยสิแป้งสวยหรือเปล่าสวยครับแป้งเซ็กซี่ไหมเซ็กซี่ครับ แล้วทำไมพี่ต๋องถึงไม่เคยมีความคิดอยากจะทำอะไรอย่างว่ากับแป้งเลยคะ ก็เพราะว่า เออเพราะว่า เพราะว่าอะไรครับพี่ต๋อง ก็เพราะว่าพี่รักแป้งยังไงล่ะครับอุ๊ยพูดว่ารักทำหน้าตาเข้มซะด้วยหน้าตาหื่นกามจริงๆนะคะหื่นกามแต่เป็นสุภาพบุรุษถูกสเปคแป้งค่ะ แหม พี่อ่ะก็มีความเป็นชายเหมือนกัน แต่พี่ก็ให้เกียรติแป้งนะครับ พี่อ่ะจะมีอะไรกับแป้งจนกว่าจะถึงวันนั้นของเรา วันไหนครับพี่ตอง วันที่เราสองคนได้ตกแต่งกันถูกต้องตามประเพณียังไงล่ะครับ พี่ตองคะ แป้งรักพี่ตอง ถ้าอย่างนั้นในเมื่อรักเข้าใจในรัก เราสองคนแต่งงานกันหรือเปล่าคะพี่ตอง ได้ครับแป้ง ถ้าแป้งไม่รังเกียจว่าพี่อ่ะเป็นเพียงแค่คนขับรถวินมอเตอร์ไซค์จนๆ พี่ก็ยินดีครับ อย่าพูดแบบนี้อีกนะคะพี่ตอง พี่ตองเป็นผู้ชายเพียงแค่คนเดียวที่ให้เกียรติแป้ง และไม่เคยล่วงเกินแป้งเลยแม้แต่ครั้งเดียว แป้งอ่ะผ่านผู้ชายมาเยอะ แต่ไม่มีผู้ชายคนไหนเลยที่ดีเท่าพี่ตอง แป้งรักพี่ตองด้วยหัวใจ ทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะที่แป้งมี พี่ตองไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข ครับน้องแป้ง แต่พี่อ่ะจะไม่งอมืองอตีนให้แป้งเลี้ยงพี่หรอก พี่อ่ะจะใช้ลำแข้ง จะใช้ความสามารถทั้งหมดที่พี่มี พี่อ่ะจะเก็บหอมรอมริบ จะสะสมทรัพย์สินเงินทองให้มากมายทัดเทียมแป้ง แป้งจะได้ไม่น้อยหน้าใคร มันจะได้ไม่มีใครว่าพี่ตกถังข้าวสารนะจ๊ะแป้ง ค่ะพี่ตอง หลังจากนั้นเมื่อรักเข้าใจในรัก แป้งกับต๋อง ก็ได้ตกลงปลงใจเข้าพิธีแต่งงานกัน และเขาทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ท้ายที่สุดรักแท้ มันก็จะต้องถูกตอบรับด้วยรักแท้ หากผู้ชายคนไหนต้องการเพียงแค่ร่างกายของผู้หญิง ต้องการเพียงแค่พร่าผลาญพรหมจารีของเขา ไม่แน่วันหนึ่งคุณอาจจะเจอผู้หญิงอย่างแป้งก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ